วิธีรักษาใจให้อยู่เหนืออารมณ์ ในแต่ละวันของการดำเนินชีวิต หลายครั้งเราไม่อาจเลี่ยงที่จะเจอกับปัญหาหรือเรื่องราวต่างๆที่เข้ามามีอิทธิพลต่อการขึ้นลงของจิตใจ ซึ่งไม่ว่าเรื่องราวนั้นจะดีหรือร้าย ก็ล้วนแล้วแต่ทำให้สภาพจิตใจ กระเพื่อมสั่นไหวได้ทั้งสิ้น นานเท่าไรแล้วที่สภาพใจของเราเปลี่ยนไปตามเหตุการณ์และสภาพแวดล้อมที่เข้ามากระทบเช่นนี้ เคยบ้างไหม ที่รู้สึกเหนื่อยล้า และต้องถามตัวเองอยู่บ่อยครั้งว่า ใจเราเป็นอะไรไปอีกหรือ แต่สำหรับชีวิตของผู้ที่ได้ศึกษาธรรมะอย่างถูกวิธีแล้ว จะไม่ยอมให้จิตใจของเขา ถูกกำหนดได้โดยสภาพแวดล้อม ใจของเขา จะอยู่เหนือสภาพแวดล้อม และยังสามารถกำหนดสภาพแวดล้อมได้อีกด้วย เพราะใจที่สงบ จะกำหนดสิ่งแวดล้อมได้ ไม่ว่าจะเจอสถานการณ์ใดเข้ามาในชีวิตก็ตาม ใจ จะยังคงสงบนิ่ง แม้ในการรับรู้เรื่องราว ถ้าเรื่องนั้นเป็นเรื่องดี ก็จะมีวิธีการทำให้เรื่องนั้นดียิ่งขึ้นได้อีก ถ้าเรื่องนั้นเป็นเรื่องร้าย ก็จะมีใจสงบนิ่ง แล้วค่อยๆแก้ไขปัญหาไปได้อย่างสุขุม แต่การที่จะทำได้อย่างนี้ ต้องอาศัยใจที่มีคุณภาพ ซึ่งใจที่มีคุณภาพนั้น เกิดจากการฝึกสมาธิอย่างสม่ำเสมอ เพราะการนั่งสมาธิอย่างสม่ำเสมอ เป็นการทำให้สภาวะจิตใจ ถูกจัดระเบียบ หนักแน่น ไม่ถูกทำให้หวั่นไหวง่ายด้วยอารมณ์ใดๆและบุญจากการนั่งสมาธิ ก็จะสามารถทำให้เราวินิจฉัยปัญหาที่เข้ามาได้อย่างถูกต้อง บุญในตัว จะนำเราไปพบกับสถานการณ์ที่ดีกว่า จะเห็นว่า หากเรานั่งสมาธิอย่างสม่ำเสมอ เราจะสามารถอยู่เหนืออารมณ์ และควบคุมสถานการณ์ให้เป็นไปอย่างที่เราต้องการได้ แล้วอะไรหลายๆอย่าง ก็จะดีขึ้นอย่างที่คุณก็คาดไม่ถึง